สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ Moneyball นะครับ เกมล้มยักษ์นำแสดงโดย Brad Pitt นั่นเอง หนัง หนังถือว่าหนังเก่าแล้วนะมิกนะ ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ
โอ้ย สิบ สิบ ปีแล้วมั้งเนี่ย สิบ กว่าปีแล้วสิบเอ็ด
ใช่
ปี
ใช่ สิบเอ็ดปีแล้วเพิ่งได้ดู
ถือว่าเก่าแล้วแหละ
หนังดีมากเลยอ่ะ โคตรชอบเลย
<chuckles> ก็
แบบ
ถ้าใคร ถ้าใครเป็นแฟนกีฬาเบสบอลก็อาจจะยิ่งชอบนะ คือไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกีฬาเบสบอลก็ได้ กีฬา กีฬาบาสเกตบอล หรือกีฬาฟุตบอล อเมริกันฟุตบอล อะไรก็แล้วแต่ไปดูก็น่า น่าจะอินอะ เพราะว่า เอ่อ แทกติกอะไรที่เขาใช้ในหนังค่อนข้างแบบสากลในวงการกีฬา จะอินมากเลยนะ หรือใคร
ใช่
หรือไม่ต้องอันนี้ก็ได้ หรือไม่ต้องเป็นแฟนกีฬาอะไรเลยก็ได้ไปดูก็ มันก็ได้ มันก็ถือว่า ถือว่ายังไงก็สนุกอยู่นะ เพราะว่ามันจะเห็นพัฒนาการ เอ่อ การที่ตัวละครต้องไป เอ่อ ผจญภัย ต้องไป เขาเรียกอะไร ต้องไปต่อสู้ ต้องไปพยายามเปลี่ยนแปลงระบบอย่างนั้นน่ะ มัน มันเป็นภาษาสากลอยู่แล้ว เรื่องมันค่อนข้างสากลนะ
ใช่ ใช่ เป็นแบบฝ่าฟันอุปสรรคอะ แล้วมันเป็นหนังที่แบบต่อให้เราไม่ได้อินกับกีฬาเลย อย่างที่มิกเห็นก็คือมันจะแบบให้กำลังใจเราอะ มันจะเป็นแบบ
อืม
เหมือนมันดูเรียลมาก มันเป็นหนังที่แบบเป็นสไตล์ที่บอกมันเป็นแบบอิง biography นิดนึง เป็นดราม่าด้วย อืม
ใช่
ก็เลยแบบตอนดูแล้วมัน มันทัชเยอะนะ มันเหมือนกับว่ายิ่งคนที่แบบอาจจะมีแบบทำงานมาสักพักแล้วเงี้ย แล้วแบบอาจจะเคยแบบมีประสบการณ์มาที่แบบทุ่มเทกับการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบมันต้องฝ่าฟันต้องต่อสู้อะ ดูหนังเรื่องเนี้ยเชื่อว่ามันจะอินพอสมควรแหละ เพราะว่าการแสดง Brad Pitt เนี่ย <chuckles> ก็อย่างที่เห็นเลยคือแบบแสดงดีมาก แล้วมันจะมีซีนที่แบบให้เห็นถึงตัวละครที่แบบเขาแบบทั้งอารมณ์ที่เขาแบบเก็บไว้ทั้งแบบ part ที่มัน มันต้องสู้จริงๆอะ แล้วมันมีอุปสรรคเต็มไปหมดเลย ทั้งอย่างที่เห็นคือทั้งปัจจัยภายนอกอะ แล้วก็ภายในมันจะมีแค่
ใช่
part เดียวที่เป็น part ที่เป็นเหมือนได้พักอะของตัวละคร เอ่อ Brad Pitt นั่นก็คือ บิลลี่บีน
Billy Beane
อ่า เป็นตัวละครที่มีอยู่จริงนะ เป็นมาจาก มาจากคนจริงๆนี่แหละก็คือว่า
เรื่องนี้ เรื่องนี้ based on true story เนาะ
อ่า
สร้างมาจากหนังสือชีวประวัติอะของบุคคลที่มีอยู่ตัวตนจริงๆนะ และเหตุการณ์ในหนังก็คือ มันก็อาจจะมีเสริมแต่งกันบ้าง แต่ว่าผลการแข่งขันเอยจุดสิ้นสุดของหนังอะไรต่างๆ มันก็อิงมาจาก เอ่อ เหตุการณ์จริงทั้งหมดนะครับ เรื่อง เรื่องจุดเริ่มต้นของ ย้อนความจุดเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อน จุดเริ่มต้นเรื่องนี้ก็คือพระเอกเนาะ Brad Pitt หรือในเรื่องเขาเล่นเป็น ตัวละครชื่อ Billy Beane นะ เป็นบุคคลจริงๆด้วย คนนี้ก็คล้าย เอ่อ ในเรื่องนี้จะเป็นเขาใน ในสโมสรเบสบอลน่ะเนาะ เขาเป็นคล้ายๆเป็นผู้จัดการทั่วไปอ่ะ ของ ของทีม ทีมชื่อทีม เอ่อ
โอ๊กแลนด์ โอ๊กแลนด์
<chuckles> ชื่อทีม
แอด Oakland Athletics
<chuckles> Oakland Athletics เนาะ เออ
ใช่
ก็ ในเริ่มต้นเนี่ย เขาจะปูว่าประมาณว่าทีมอะ เอ่อ เพิ่งประสบปัญหาอย่างหนักจากการที่ เอ่อ มี ตัวผู้เล่นน่ะ สาม ตัวที่เป็นตัว ตัว ตัวดีที่สุดของทีมอะโดนดูดไปโดยทีมใหญ่ อย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ย
อืม
กลายเป็นว่า อืม เขา พวกผู้บริหารก็ยังใช้ปรัชญาเดิม ๆ ใน ในวิธีคิด ก็คือว่าการ การจะ เฮ้ย เราก็ต้องไปหาผู้เล่นที่มัน เท่า ทัด เท่า เอ่อ ทัดเทียมเนาะ ผู้เล่นหน้าใหม่ที่มันทัดเทียมและฝีมือเท่ากับตัวผู้เล่นที่เสียไป อย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริง ก็คือมัน มัน มันไม่ได้อย่างงั้นน่ะ จะไปหาผู้เล่นแล้วก็ต้องไป ส ทุ่มเทราคาแข่งกับเขาเหรอ เพราะว่าทีมของพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นทีมที่รวยอะ งบประมาณการซื้อตัวผู้เล่นนี่น้อยกว่าทีมใหญ่ ๆ แบบ สอง สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่าเลยมั้ง ประมาณเนี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ปัจจัยตรงเนี้ยทำให้แบบไม่สามารถเลยที่จะ ที่จะแบบ เฮ้ย แน่นอนว่า เฮ้ย ตัวที่หายไปเนี่ย แล้วเราจะไปหาตัวนั้นมาคืน แน่นอนว่าทุกทีมอะ นอกจากทีมของพระเอกเนี่ย ก็ต้องแบบอยากได้ตัวผู้เล่นที่แบบ เป็นตัวที่ เป็นตัว top form อะนะ เป็นตัวดาวรุ่ง เป็นตัวอะไร ตัวมีฝีมืออะ ยังไงก็ไป ส สู้อำนาจเงินไม่ได้อยู่แล้วอะ อืม
ใช่
ทีเนี้ยในในเรื่องเนี้ย
งบจำกัด
ทีนี้ในเรื่องนี้ก็จะ ก็จะเป็นการที่ว่าเขา เขาใช้ แทกติก เนาะ เขา ตัวพระเอกอะได้ไปเจอกับ อืม เป็น เขาเรียกเป็นไร เป็นนักเศรษฐศาสตร์ ใช่ไหม พ อ่า ตัวพระรองอะ
ใช่ ใช่ ๆ แบรนด์
เป็นนักเศรษฐศาสตร์ เพิ่ง เพิ่งจบมาไม่นานด้วยเนาะ ใช่ไหม
ใช่ เป็นนักศึกษา เป็นจบใหม่เลยอะ อืม
อืม นักเศ เอ่อ นักเศรษฐศาสตร์จบใหม่มา อย่างเงี้ย ที่แบบ ไม่ นอกจากแบบเพิ่งจบใหม่แล้วยังไม่มีความรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวงการเบสบอลเลยทั้งสิ้น
ใช่ <chuckles> อันเนี้ยแหละ
<chuckles> ไม่มีความรู้ใด
เห็นตรงเนี้ยแหละ
ๆ เลย แต่ว่าสิ่งที่เขามี ก็คือเขาคิด เขาได้คิดการ การคำนวณต่าง ๆ ไว้แล้วว่า การหะ ซัด อ่า คัดหานะ คัดหาตัวผู้เล่นที่ดีอะ ไม่จำเป็นต้องใช้สายตาคน ไม่จำเป็นต้องใช้ Scout อย่างเดียว การใช้คำนวณทาง Math ที่แม่นยำอะ สามารถไปดึงผู้เล่นที่แบบคนไม่ต้องการอะ อาจจะแบบอ้วนไป อาจจะน้ำหนักเกิน อาจจะแก่ไป อาจจะแบบท่าตีไม่สวย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกเนี้ยมา โดยที่แบบพวกนี้คือสิ่งที่ Scout ทุกคนมองข้ามอะ แต่ว่าสถิติต่าง ๆ ของตัวผู้เล่นพวกเนี้ย ซึ่งบางทีสถิติต่าง ๆ มันอาจจะแบบไม่ได้ ไม่ได้เป็นสถิติที่ เอ่อ ที่มันจะดึงดูดตัว Scout อะ แต่เป็นสถิติที่เอามาประยุกต์ใช้ได้อะ ประมาณอย่างนั้นน่ะ เนาะ
อืม ใช่ ชอบมากเลยไอ้ฉากที่มันแบบตัวเลขอะ
ไปดูด
อืม มันไม่หลอกตัวเลขอะ
ไปดูด ไปดูดตัว เอ่อ ไปใช้หลักสถิติเนี่ยไปดูดตัวผู้เล่นมา ใช่ไหม ไป ไปเอาผู้เล่น อย่างเงี้ย ไปเอาผู้เล่นที่ ที่ทีมอื่นน่ะทิ้งเลยด้วยซ้ำ แบบแทบจะแบบปล่อยให้ฟรีอะ เพื่อที่จะได้โละ ๆ ค่าเหนื่อยออกไปอะ อย่างเงี้ย
เออทีมเก่าช่วยออกค่าแรงให้ด้วย
ก็กลาย
<chuckles>
<chuckles>
ถือว่า สุดยอดอะ <chuckles>
อืม
อืม
ใน ต้อง ต้องบอกก่อนว่าในสมัยนี้ทุกทีมเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นหลักการนี้กันหมดแล้ว ไม่ได้ใช้ Scout อย่างเดียว ใช้ ใช้วิทยาศาสตร์เอย ใช้ Math ใช้วิทยาศาสตร์อะไรต่าง ๆ อะ เข้ามาประยุกต์ใช้ในวงการกีฬาหมดแล้ว เพื่อคัดหาตัวผู้เล่นที่ดีเนาะ
อืม
แต่ว่าใน Moneyball มัน มัน เนื้อเรื่องมันประมาณปี สองพัน เนาะ สองพัน ต้น ๆ เอง สองพันสอง สองพันสาม อย่างเงี้ย คือการใช้ เอ่อ หลักเศรษฐศาสตร์ หลักการคำนวณมาช่วยมันยังเป็น ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากในเรื่องเนาะ
ในส่วนของที่มันเป็นเนี่ยฉากที่พูดถึงความใหม่ของการที่มันมีการใช้ตัวเลขใช้การแบบสถิติที่มิกบอกอ่ะมันจะมีฉากที่อยู่บนโต๊ะแล้ว บิลลี่บีเนี่ยคุยกับเป็นแมวมองใช่ไหมที่เป็นแบบตัวละครแบบเป็นผู้ชายสูงวัยอ่ะแบบอายุเยอะหมดเลยอ่ะเห็นป่ะบนโต๊ะแล้วเขาก็จะวนเวียนพูดอยู่แค่ว่าเนี่ย
อืม ใช่
ลักษณะแข็งแรงบุคลิกคือลักษณะภายนอกคนเลยอ่ะมันมีการแตะไปถึงแบบเออคนนี้แฟนสวยอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบพูดถึงความมั่นใจคือมันเป็นลักษณะที่เราเห็นว่าฉากเนี้ยคือยุคนั้นอ่ะมันเป็นการแบบความคิดแบบเดิมๆเก่าๆหมดเลยอ่ะคือในช่วงต้นๆเรื่องอ่ะซึ่งมันจะแบบทำให้รู้สึกว่าเออเนี่ยพอมีตัวละครที่ Jonah Hill เล่นเนี่ยที่เป็นอ่าปีเตอร์แบร์เนี่ยพอเปิดกลางโน้ตบุ๊กขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นวิธีการที่มันใหม่อย่างที่บอกใหม่มากแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นแบบอ้างอิงด้วยตัวเลขแล้วซึ่งมันมันทำให้เขาเรียกว่าเปิดเปิดวิธีการคิดใหม่เทคนิคใหม่ไปเลยอะซึ่งมันว้าวมากนะตอนดูรู้สึกเฮ้ยมันมันโชว์เป็นตัวเลขแล้วมันทำให้เราแบบเห็นว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งอะที่แบบบางทีเราเห็นเห็นว่าคนภายนอกมันแบบเราเราตีค่าเขาด้วยแบบลักษณะภายนอกอะโดยที่แบบมันไม่ได้มองลึกมันไม่ได้มองที่แบบผลงานทั้งหมดอะเออมันรู้สึกแบบรู้สึกแบบเขาเรียกว่าตื่นเต้นกับจังหวะหนังตรงนี้
อืม ก็ ใช่ ถ้า ถ้าเปรียบเทียบง่าย ๆ เขา เขาให้ค่าแก่สตาร์ดังอะ ก็ในวงการฟุตบอล
อืม
บาสเกตบอล หรืออเมริกันฟุตบอล ก็ ก็จะมีสตาร์ดังอยู่แล้วที่แบบราคา ราคาค่าตัวอาจจะสูง เงี้ย ในบาสเกตบอลอาจจะมีเพดานเนี่ย เอา เอาฟุตบอลก็ได้เนาะ ในวงการฟุตบอลเนี่ย พวกสตาร์ดังนี่คือค่าเหนื่อยจะสูงมากอะ อย่าง เอ่อ เมสซี่ เอ่อ เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ อย่างเงี้ย พวกนี้คือค่าตัวอะสูงมากอะ สูงในระดับที่แบบ มาก มากแบบเกินเพดานของค่าเหนื่อยที่เป็นระดับ ระดับ เอ่อ เขาเรียกใน ในนักเตะที่ฝีเท้าเท่ากันอะ ไปแบบ โอ้โฮ มากกว่า สอง สาม สี่ เท่าอะ
อืม
แต่ได้ แต่ที่มีเหนือกว่านักเตะที่แบบสเกล เขาเรียกอะไรนะ ระดับเดียวกันน่ะ ก็คือแบบแค่แบบความเป็นสตาร์ดังเท่านั้นเอง ความเป็นสตาร์ดัง ความเป็นแบบภาพลักษณ์ที่ดี ภ ภาพอะไรต่าง ๆ ของพวกเขาอะ คือพวกนี้จะเป็นนักเตะที่มีความเป็นสตาร์สูงมากอะ แต่ในขณะที่แบบต้องจ่ายอะ สมมุติ Mbappé ต้องจ่ายแบบค่าเหนื่อยอะ โอ้โฮ แปดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างเงี้ย
อืม
นึกออกไหม แปดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่ แปดแสน ปอนด์นี่บางทีแบบ โอ้โฮ ทีมเล็ก ๆ อะ ค่าเหนื่อยทั้งทีมได้เลยอะ <chuckles>
อืม มันมันเป็นเรื่องของอันนี้ด้วยป่ะมิกหมายถึงแบบในเรื่องของความที่เขาดังอ่ะมันเป็นเรื่องของการที่แบบดึงดูดแฟนคลับหรือเงินสนับสนุนจากภายนอกด้วยป่ะในเรื่องของแบบการ
อันนี้ อันนี้
ได้มี
อันนี้มีผลอยู่แล้วล่ะ
มีผลไหม
มีผลอยู่แล้วในเรื่องของ ของ ของภาพลักษณ์ที่ดีของทีมอะไรต่าง ๆ ที่มันจะดึงดูดฐานได้มากขึ้นน่ะ แต่ถ้า ถ้า ถ้าวัดในแง่ของฝีมืออะ เราว่ามีนักเตะที่แบบฝีมือเท่า Mbappé อยู่เยอะอะ คือใน
อืม
อยู่เยอะอยู่พอสมควร อาจจะเป็น เอ่อ ยกตัวอย่างเป็น Salah หรือ Mane ของลิเวอร์พูลก็ได้ ก็คือค่าตัวไม่ได้สูงเท่า Mbappé แน่นอน ค่าตัวอยู่ประมาณแบบ สองแสน สามแสน สี่แสน เท่านี้ เท่านั้นเองอะ นึกออกไหม
อืม
แต่ว่า ความแบบ แค่ไม่มีความเป็นสตาร์ดังเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าฝีมือคือไม่ ไม่ ไม่ได้ห่างกัน ประมาณเนี้ย ก็ ก็หลักการ ก็ ก็คือฐานความคิดของคนก็ในเรื่องนี้ ณ ตอนแรกน่า น่าจะอารมณ์ประมาณนี้ ก็คือเขามุ่งไปหาสตาร์ดังเป็นอันดับแรกนะ แต่ว่านั่นเป็นความคิดของทีมใหญ่ไง ทีมใหญ่จะทำอะไรก็ได้
ใช่
อันนี้ไม่ผิดไง ทีมใหญ่จะทำอะไรก็ได้ ถ้า ถ้ามีเงินเยอะมันถูก จะทำอะไรก็ได้ จะซื้อตัวแพงเท่าไหนก็ได้ มัน มันไม่จำกัดอยู่แล้ว ก็ยิ่งเพิ่มฐาน เพิ่ม ดูด เอ่อ ฐานแฟนอะไรต่าง ๆ เข้ามาด้วย แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าในเรื่องนะพระเอกของเรานี่คือเป็นทีม ทีมระดับเล็กอะ ทีมกลาง ๆ ไป ทีมระดับกลาง ๆ ดีกว่า ใช่ไหม คืออำนาจเงินเนี่ยเขา
อืม
เขาสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นในเรื่องคือเขาก็เลยต้องการหา หาตัวนักเตะที่ หาตัวนักกีฬาเนาะ นัก ตรงตำแหน่งที่แบบคนไม่ต้องการ อย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ใช้หลักคณิตศาสตร์มาช่วยอะไรต่าง ๆ
เพื่อให้แบบได้ผลลัพธ์ที่มันแบบดีโดยที่มีงบประมาณจำกัดอะโดยส่วนตัวเราเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าเบสบอลมันไม่มีเพดานในการใช้เงินแต่ละทีมอะตอนที่ไปศึกษามาคือแบบมันใครใครรวยจะจัดนี่คือได้เปรียบมากๆอะรู้สึกอย่างนั้นอะ
ใช่ เหรอ?
อืมรู้สึกว่าไปฟังมันจะมีช่องช่องเพิ่งฟังเมื่อเมื่อก่อนเข้าเลยแหละช่องวิเคราะห์บอลจริงจังหรือชื่อประมาณนี้แหละ <chuckles> เพิ่งเป็นช่องใหม่แล้วก็ที่เพิ่งเพิ่งรู้จักอ่ะเขาบอกว่าเหมือนกับเบสบอลมันเป็นเป็นอะไรที่ทีมไหนที่มีเงินเยอะมากๆอ่ะจะได้เปรียบมากขึ้นเหมือนกับมันมีมันไม่ได้มี การมา เขาเรียกว่าเพดานของมันอะ เหมือนกับว่าบางทีมที่รวยมากคือรวยจัด ๆ แล้วมันก็มีงบ งบให้จัดสรรเยอะไปเลยอะ ไม่ มันไม่เหมือนกับกีฬาอื่นอะ
อืม
อืม รู้สึกอย่างงั้นนะ ตอนที่ไปดูข้อมูลมา ก็คือ โอ้โฮ ใครรวยนี่คือได้เปรียบมาก
โอ้โฮ โอ้โฮ มัน พูดยากนะ ใน อย่างบาสเกตบอลยังมี ยังมี เราว่าดูเป็น ดูเป็นเกมที่แฟร์นะ อย่างบาสเกตบอล อะไรอย่างเงี้ย บาสเกตบอลหรืออเมริกันฟุตบอล
อืม
อาจจะมีทีมเล็กทีมใหญ่ แต่ว่าในลักษณะที่ว่ามันไม่มีการตกชั้นน่ะ แล้วก็มันจะมีกฎการ Draft ด้วยที่ว่า เอ่อ ตัวผู้เล่น เอ่อ ที่ดีอะของปีถัดไปอะ ที่แบบทีมอันดับล่าง ๆ จะได้สิทธิ์ Draft ก่อน อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เกมสูสีไง แต่ทีนี้เรา
อา
ไอ้เบสบอลอาจจะเป็นอะไรที่เรา lost นิดหนึ่ง เพราะว่าเรา มันก็จะว่ายังไง ความนิยมมันน้อยสุดอะ ใน ในบรรดากีฬาอเมริกันเนาะ
อืมใช่
อืม
แล้ว แล้วเราก็อาจจะแบบเป็น เราคนไทยก็อาจจะแบบดูแบบอย่างมากก็เน้นก็บะ บอลน่ะแหละ น่าจะนิยมสุดแล้ว แล้วก็บาสเกตบอลหรือกีฬาอื่นอะ แต่คือเบสบอลน่าจะแบบ ในประเทศเราน่าจะ คนน่าจะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ดูกันเยอะมั้ง ส่วนตัวนะ รู้สึกไม่ค่อย <chuckles> ไม่ค่อยจะได้ยินใครพูดถึงเท่าไร
อืม
น่าจะเป็นกลุ่ม
ใช่
กลุ่มหนึ่งที่ชอบ ก็มีแหละ แต่แบบโดยส่วน คนรอบตัวไม่ คือไม่มีเลย ไม่มีใครที่แบบดูเบสบอลเลย
อืม ๆ ทีนี้ประมาณนี้เรามา เรา โอ้โฮ ถ้า ถ้าเพดานค่าเหนื่อยนี่แบบ เท่า เท่าไรก็ได้ ก็ ก็น่าสนใจ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตามดูว่าว่าเป็นยังไง
อืมเดี๋ยวต้องไปดู
แล้วก็
ใช่อยากรู้เลยอะเออ
ทีนี้ ทีนี้มา มาพูดถึงอันนี้ดีกว่าว่า สิ่งที่ตัวละครต้องเจอเนาะ ตัวพระเอกของเราอะที่ต้องเจอใน ในช่วงแรก ๆ ของเขาอะ ก็คือมันจะเป็นอะไรที่ยากมากอะที่เขาจะดำเนินการตามแผนเขาได้อะ ใช่ไหม
ใช่
อืม เหมือน ตัวเขาอะเป็น เป็น ตำแหน่งอะเหมือนเป็นผู้จัดการทีมทั่วไปอะ ไม่ใช่โคชเนาะ ไม่ใช่โคชที่ลงไปสั่งการ
อืมไม่ใช่
ฉะนั้นน่ะ เขามีสิทธิ์ เหมือนเขาไปงัดข้อกับโคชด้วยซ้ำอะ เพื่อที่จะลองใช้แผนเนี้ย แผนการ scout ตัวโดยใช้คอมพิวเตอร์ ใช้ ใช้ เอ่อ การคำนวณเข้ามา อย่างเงี้ย
อืม
เขางัดกับทุกคนใน ใน ท ในที่เป็นแบบทีมงานน่ะ แล้วก็แบบไอ้คำดูถูกหนึ่งในหนังที่แบบพระเอกเจอนี่มันค่อนข้างเจ็บนะ คือแบบ คือตัวเองยังทำอยู่อะ แล้วยังไม่เห็นผลลัพธ์อะ แต่ต้องไปรับคำดูถูกคน คำ คำสบประมาทคนมาอะ ใช่ไหม
อืม ใช่
เฮ้ย ตัวละครหนึ่งที่ ที่ด่าเขาว่าสุดท้า ด่าว่าแบบสุดท้ายมึงอะจะจบลงการที่ไปขายเสื้อ ไป ส ขายเสื้อกีฬาในห้าง
เจ็บ ๆ ทั้งนั้นเลยนะ ตอนที่ดูรู้สึก
เออ
โอ้โฮ ตัวละครตัวนี้โหลด เอ่อ Billy เนี่ยโหลดอุปสรรครอบตัวเยอะมากเลย รู้สึกว่าแบบ อย่างที่บอกมันจะมีฉากที่ให้เห็นถึงแบบระบายอารมณ์ตลอดอะ รู้สึกว่า เออ มันเป็นตัวแบบการดำเนินเรื่อง เรื่องอะไรที่ ที่ตัวละครเจอมันค่อนข้างจะกดดันมาก ๆ
โอ้โฮ อือ โอ้โฮ ถ้า ถ้าเป็นคนจิตใจไม่เข้มแข็งจริง ๆ มัน มันยากนะที่ ที่จะโดนคำสบประมาทเยอะ ๆ มา แล้วมัน มันผ่านมาได้อะ เพราะแต่ละคำเนี่ย อย่าง อย่างเงี้ย ถ้าแบบ เฮ้ย ถ้าใจไม่แข็งนี่คือแบบก็เตลิดได้เหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่แบบ เขาเป็นคนเข้มแข็งเนาะ เขาก็สู้มา อย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วก็แบบช่วงแรก
อืม
ๆ นี่คือโคชไม่อันนี้ด้วยซ้ำอะ ไม่ยอมส่งผู้เล่นที่เขา ที่เขาไปเอา เอา เอามาอะ <chuckles>
อืมที่คัดที่ไปดึงที่แบบไปจัดเรียงมาแล้วอ่ะอืม
ใช่ไหม เออ สุดท้ายเขาก็ต้องแบบใช้ ไปงัดข้อกับโคชไปขาย ขายผู้เล่นคนอื่นออก เพื่อสุดท้ายโคชก็ต้องไปเอาไอ้ตัวนั้นมาใช้อะ <chuckles> อย่างเงี้ย
ยังบีบอ่ะบีบมากเลยนะบีบให้โค้ชโค้ชชื่ออาร์ตใช่ไหมแบบโหขายจำหน่ายออกหมดเลยอ่ะแล้วอ่ะบอกโค้ชอะโค้ชก็แบบหน้าตึงเลยเนี่ยแหละได้ทำตามที่ผมบอกก็ทีนะอะไรเงี้ยอืม
บีบ ใช่ <chuckles>
จำหน่ายเกลี้ยงเลยอ่ะ
ก็
<chuckles>
ก็นิดหนึ่ง ก็แบบ ก็เป็นอันนี้ของเขาอะ วิธีช่วย วิธีแบบ ทำให้มันอันนี้อะ แล้วก็สำคัญมันก็จะมีพวก พาร์ต เขาเรียกว่าเป็น พาร์ต ที่แบบตัวละครอะบาง มันก็จะมีแง่มุมให้เห็นนะว่า บ ว่าแบบ มันก็ต้องเหี้ยมอะ เป็นผู้จัดการบางทีมันต้องเหี้ยมด้วย บางทีแบบคนที่ไม่ คนที่ไม่ได้ใช้ อย่างเงี้ย ก็ต้องปล่อยออกเนาะ ใน พาร์ต ของแบบผู้เล่นอะต่าง ๆ ใช่ไหม
อืมใช่
อืม แบบ
มันก็มี
วันที่แบบต้องไปแบบบอกผู้เล่นว่าแบบ เฮ้ย คุณไม่ได้ไปต่อนะ อย่างเงี้ย ผู้เล่นก็ถามว่า เฮ้ย ผมต้องย้ายทีมเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือมันแย่ยิ่งกว่าย้ายทีมอะ คือ คือ คือปล่อยเลยอะ <chuckles>
อืมมันเคว้งนะจะมีฉากที่นั่นแหละฉันจำได้ว่าจะมีฉากที่เขาแบบต้องไปคุยกับนักกีฬาตรงๆอ่ะและอย่างที่เห็นว่าตัวละครนะไม่แทบจะหลีกเลี่ยงตั้งแต่ต้นเลยเหมือนกับเขาไม่อยากจะปฏิสัมพันธ์กับนักกีฬาในทีมเพราะว่าเขารู้ว่าถ้ามันถึงเวลาจังหวะหนึ่งอะเขาแบบมันที่บอกมันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้เขาตัดสินใจได้ยากขึ้นตัวละครก็เลยจะอย่างที่เห็นคือเขาจะให้พีทเนี่ยจัดการแล้วก็สอนพีทด้วยเนี่ยถึงเวลามันก็ต้องทำอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็ มันก็ มันก็นิดหนึ่งเนาะในแง่ของความ ความ ความเข้มอะ ที่ ที่มันต้องทำอะ ความแบบ จะว่าใจร้ายก็แบบ มันก็เป็นธุรกิจอะเนาะ ใช่ไหมที่เขา
อืม
ที่เขาต้องทำอะ
ใช่ใช่
อืม ก็แบบ เป็นไงชอบไหมเรื่องนี้? <chuckles>
โอ้อย่างชอบเลยบอกเลยมันดูแล้วแบบมันได้ feeling แบบ มันมันได้กำลังใจนะตอนดูจบอะเพราะมันเห็นวิธีการเห็นถึงสิ่งที่ตัวละครมันดำเนินไปทั้งหมดอะแล้วมันก็เขาเรียกว่ามันมีมันจะมีมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะที่ถ้าดึงมาเป็นแง่ก็ได้อยู่เหมือนกันในเรื่องของหนังเรื่องนี้นะมันจะมีจุดได้พักบ้างอันนี้พูดขอข้ามไปถึงเรื่องจุดพักหน่อยมันจะมีเอ่อ
อืม
part ครอบครัวใช่ไหมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ได้พักจากความรู้สึกกดดันที่ตัวละครเอกต้องเจออะการที่ตัวเอกได้อยู่กับลูกสาวได้กับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกสบายแล้วก็ได้พักที่สุดแล้วของบิลลี่นะ
อืม อืม ก็ อืม ปรัชญาในเรื่องก็ถือว่า ถือว่าเรา เราถือว่านี้นะ ค่อนข้างเป็นสากลและใช้ได้กับทุกวงการกีฬา ก็ ย ก็อย่างที่ว่าเดี๋ยวเนี้ยเขาก็ใช้หลักการเดียวกันเนี่ยไปในสโมสรใหญ่เล็กทุกอย่าง ทุกวงการกีฬาหมดแล้วในการ สเกาต์ หาตัวผู้เล่นน่ะ แต่ว่าต้องถือว่า ตัว Billy Beane นะ ถือ ถือเป็นผู้นำเข้าอะ การ การใช้คอมพิวเตอร์ การใช้หลักคณิตศาสตร์มา มา มาประยุกต์ใช้ในวงการอะ ที่แบบเต็มตัวอะนะ ไม่ได้สายตาของคนอย่างเดียว หรือไม่ใช่การคำนวณแบบด้านเดียว
ใช่
คำนวณแบบมิติเดียว อย่างงี้ มีการคำนวณที่ถี่ถ้วนมาก ๆ เข้ามาแล้วก็เปลี่ยน
พูดถึงไอ้เนี่ย
เปลี่ยนวงการเลย
เออ
อืม
เปลี่ยนวงการเลย เพราะว่าไอ้ตอนที่ อย่างที่เห็นว่าบางทีตอนที่เรื่องหนังมันเล่าไปอะ เรื่องของการที่มันคำนวณค่าเลขออกมา บางทีเขาบอกว่าไอ้ที่เราต้องจ่ายนักกีฬาแพงๆดังๆอะ แล้วมันได้เป็นผลลัพธ์เลขจำนวนเนี้ย แล้วพอไปตีบางทีไปเจอนักกีฬาที่ให้ผลลัพธ์ที่มากกว่า แต่ไม่ได้ดังอะ แล้วก็ราคาถูกกว่าอะไรเงี้ย มันแบบ มันทำให้เราคิดหลายอย่างนะ เหมือนกับว่า บางทีให้ ให้คุณค่าเกิน เกินกว่า มันเป็น มันเป็นสตาร์ เป็นความ มันเป็นกระแสความนิยมอะ ในทางโลกอะ เออ มันก็เลยแบบบางทีมันก็อาจจะสูงแล้วก็เกินไปกว่าคุณภาพในบางทีอะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้ส่วน
อืม
พูดถึงส่วน เอ่อ ช่วงการดำเนินเรื่องอะ ช่วงที่มันแบบ ไอ้ ไอ้ช่วงที่มันแบบชนะติดๆกันอะ เขาเรียกว่าช่วง ช่วงขาขึ้นอะ ช่วงกราฟมันพุ่งอะ อันนั้นถือว่าตัดต่อดีมากเลยนะ ชอบมากเลย มันจะมีจุดจังหวะเงียบอะ
อืม
เงียบ แล้วก็ตัดไปกับเหมือน footage จริงใช่ไหม ที่แบบมันเป็นภาพแบบเหมือนทีวีเก่าๆอะ เหตุการณ์จริงอะ วันนั้นถือว่าบันเทิงมากเลยอะ
อืม
คือมันให้ความรู้สึกมีจุดพักจุดเงียบแล้วมันลุ้น มันลุ้นไปตลอดอะ แล้ว <chuckles> ด้วยความที่พระเอกมันเป็น เป็นคนที่แบบ ไม่ ไม่ค่อยจะดูการแข่งด้วยตัว ด้วยตาตัวเองอะ มันชอบฟังแบบวิทยุแล้วเปิดปิดเปิดปิดอะ มัน มันไม่รู้แบบเป็นคนที่แบบ เอ่อ ไม่รู้ว่ารู้สึกกดดัน เขาเลยแบบพยายามที่จะเลี่ยง เลี่ยงไปที่ เลี่ยงจากพวกขอบสนามหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ
อืม ๆ
รู้สึกว่ามันทำให้เห็นว่าตัวละครของ ของ เอ่อ ของบิลลี่เนี่ย มัน มันมีอะไรหลายๆอย่างเยอะนะ ในเรื่องของกีฬาเบสบอลต่อเขาอะ ทั้งการเล่าถึงอดีตที่ผ่านมาด้วยอะ มันรู้สึกเยอะมากกับตัวละครตัวเนี้ยส่วนตัว อืม ชอบ
อืม
คือ คือเห็น เห็นได้ถึงสิ่งที่เขารู้สึกอะ
ก็
อืม รับรู้ได้อะ
แล้วก็ที่จริงนะเรา เราชอบตอนจบของหนังมากเลยอะ แบบ จบของหนังนี่คือแบบมัน มัน มันดู เรียล มากเลยอะ ดูแบบ ชีวิตจริงของคนตัวเล็ก ๆ มากเลยอะ <chuckles> บอก
อืม
<chuckles> แบบ เนี่ย มัน มันมีเสน่ห์มากเลยหนังเรื่องเนี้ย ไม่ ไม่ ไม่อยากสปอยล์ตอนจบอะ มัน แต่ว่ามันแบบจังหวะอะไรต่าง ๆ อะ มัน เรื่องนี้ไม่ ไม่ ไม่เวอร์เลยเนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะ มันจะมีความฉูดฉาดในสิ่งที่พวกเขาทำ แล้วมันสร้าง สร้าง เขาเรียกสร้าง อิมแพ็ก ได้อะ สร้าง อิมแพ็ก ใหญ่ต่อวงการได้ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็เป็นแค่แบบ อันนี้เนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งอะ ที่ไม่อาจสู้ ที่ไม่อาจแบบเปลี่ยนแปลงได้ทั้งวงการได้ขนาดนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
อืม
เรียล มากเลย ใน ใน ในตอนจบนะ ทำได้ซึ้งมากเลยอะเรื่องนี้
ใช่
<chuckles>
ซึ้งแล้วก็เซอร์ไพรส์กับการตัดสินใจในช่วงสุดท้ายของพระเอกด้วยซ้ำรู้สึกแบบเฮ้ยจริงเหรอเป็นการตัดสินใจที่เซอร์ไพรส์มากๆอะ
อืม
อืม
อืม ก็
มี
ถ้า ถ้าเป็นแฟน เป็นแฟนกีฬายังไงก็ชอบเรื่องเนี้ย ไม่ ไม่ผิดหวังแน่นอน เรา เอาจริง ๆ เราก็ไม่ ไม่ ไม่ดูเบสบอลเลยสักกะนิดอะ ก็ดูแค่ฟุตบอล ใช่ไหม แต่ว่าแบบ มัน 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 มันมีความอินอะไรบางอย่างอะ ใน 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 ใน
รูปแบบการการจัดการของทีมกีฬาป่ะ
รูปแบบ เออ
ระบบของมันอะ
ใช่ๆ
เราอินใช่
มันจะอินไปกับทุก
ส่วนตัว
ทุก เขาเรียกอะไร ทุกวงการ กีฬาได้เลยอะ ใน ในพวกกีฬาแบบชั้นนำอะไรต่าง ๆ ที่คนจะติดตามอะ มันจะอินไปได้หมดอะ แล้ว แล้วเอาปรัชญาเนี้ยไปพูดถึง ไปแบบ เฮ้ย นี่เหมือนทีมนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ๆ เหมือนทีมนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันจะคิดต่อยอดไปได้แบบเต็มไปหมด เรา มันก็จะดูกีฬาสนุกขึ้นด้วย อะไรประมาณเนี้ย อืม
แล้วก็แน่นอนคือได้ได้แง่คิดบางอย่างแน่นอนอย่างที่เห็นว่าชัดๆเลยตั้งแต่แบบช่วงแบบปูต้นเรื่องด้วยซ้ำเมื่อคืนที่เห็นว่าเราแบบเป็นปลาเล็กอะนะเป็นคนตัวเล็กกว่าจะจะจะจัดการยังไงจะบริหารยังไงให้แบบมันสามารถจัดการกับปลาที่ใหญ่กว่าเราได้อะอันนี้ถือว่าเป็นกึ่งแรงบันดาลใจเหมือนกันนะตอนดูอะ
อืม เป็นหนังสร้างแรงบันดาลใจแหละ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่เวอร์เกินอะ เป็นหนังสร้างแรงบันดาลใจที่ไม่เวอร์เกิน อยู่ใน อยู่ในแบบความเป็นจริงอะ
อืม
เนาะ อย่างงั้นดีกว่า
ใช่
ซึ่ง ซึ่งอย่างงี้มัน มันดู เรียล มากเลยอะ ดู เรียล ดู ดูอินอะ ดูเข้าถึงอะ <chuckles>
ใช่ พูดพูดถึงนิดนึงเรื่องภาพขึ้นมาแล้ว Jonah Hill อะเรื่องก่อนที่ดูผลงานเขาก็คือเรื่องอะไร Don't Look Up ใช่ไหมไอ้บทใน Don't Look Up เนี่ยของ
<chuckles>
Jonah Hill คือแบบโอ้ยซักซักป้าเถอะมันแบบมันเป็นคนที่บทกวนมากอะแต่พอมาเรื่องเนี้ยโอ้จำไม่ได้ <laughs> จำเรื่องก่อนกับเรื่องนี้ที่ดูอะคือโอ้โหคนละบุคลิกกันเลยอืม
เรื่องนี้จะออกแนวแบบ นิ โอ้โฮ แบบ เขาเรียกอะไรน่ะ
เป็นเนิร์ดเนิร์ด
เนิร์ด
นิดนึงอะแล้วก็แบบเน้นเน้นแบบตรรกะข้อมูลอะเป็นตัวซับอะตัว support พระเอกอะ
อืม <chuckles> พลิกบทบาท
อืม
ได้ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Moneyball เกมล้มยักษ์เนาะ ก็ ใครยังไม่ ใครยังไม่ดูนะ ก็ ไปหามาดูนะครับ เพราะ เพราะว่ามัน มัน มันในแง่ของหลาย ๆ อย่างอะ ถ้า ถ้าเป็น อาจจะเรื่องการลงทุนด้วย เรื่อง กีฬา ร เรื่องกีฬาเนาะ แล้วก็แบบไม่ต้องเป็นแฟนกีฬาก็จะอินไปกับตัวละครพระเอกได้ด้วยอะ เป็นอะไรที่แบบ ดูได้ทุกเพศทุกวัยอะเนาะ ดูได้ทุก ทุก ดูได้ทุกคน แล้วก็ จะอินมาก อืม เนาะ
เชื่อว่าอินมากยิ่งยิ่งวัยทำงานยิ่งแบบโตๆหน่อยอ่ะเชื่อว่าจะยิ่งยิ่งทัดเลย
อืม ๆ ใช่ ไอ้การแบบ อืม ถ้าแบบเป็นคนมีอุปสรรคอะไรต่าง ๆ ไปดูเรื่องนี้อาจจะแบบอินมากกว่าเดิมอีก แบบ มันอุปสรรคอะไรหลาย หลาย ๆ อย่างนี่แล้วมันดู มันดู เรียล อะ มันดูแบบเหมือนชีวิตคนที่แบบต้องการแบบ เขาเรียกทำลา ทลายแบบ เขาเรียกอะไร ทลายกฎระเบียบข้าม
กรอบ
กรอบ
ทลายกรอบอืม
อะไรต่าง ๆเนาะ อืม ก็ สนุกมากครับผม สำหรับ Moneyball เกมล้มยักษ์นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับผม ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ